เพียงเธอ Only You The Series EP ที่ 14 เสนอเป็นตอนจบ ออกอากาศวันศุกร์ที่ 17 ตุลาคม 2568 เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 กด 33 ไอร่า รับบทโดยออม กรณ์นภัส กลับมาพักฟื้นที่บ้านหลังจากที่ปลูกถ่ายไตได้สำเร็จ พร้อมหัวใจที่เจ็บปวด เมื่อตะวัน ซึ่งรับบทโดยหลิงหลิง คอง ได้หายตัวไปอีกครั้ง ก่อนที่จะรู้จากพ่อธนา ที่รับบทโดยลิฟสุพจน์ว่า คนที่บริจาคไตให้กับเธอก็คือตะวันนั่นเอง ทำให้ไอร่าฮึดขึ้นสู้มาดูแลตัวเองให้เข้มแข็งเร็วที่สุด เพื่อออกตามหาคนรักของตัวเองให้เจอ และกลับมายืนเคียงข้างกันอีกครั้ง ไอร่าได้กลับมาเป็นนักร้อง ได้ขึ้นเวทีคอนเสิร์ต ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก โดยมีตะวันที่จะเดินเคียงข้างและไม่ปล่อยมือจากกันไปไหนอีก
ร่วมเดินทางไปกับความรักครั้งใหม่ของ หลิงหลิง คอง และ ออม กรณ์นภัส ในซีรีส์แซฟฟิกเรื่องที่ 2 เพียงเธอ Only You The Series ซีรีส์แนวโรแมนติก ดราม่า แอ็คชั่น ผลงานการกำกับของ นาย-สรัสวดี วงศ์สมเพ็ชร ออกอากาศให้ได้ชมทุกวันศุกร์ เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 สามารถรับชมย้อนหลังทั่วโลกได้ทาง 3 plus พร้อมซับไตเติลภาษาอังกฤษ และสมาชิก 3 plus Premium สามารถรับชมย้อนหลังได้ทุกวันศุกร์ เวลา 22:30 น.ลูกค้าทั่วไปรับชมย้อนหลังได้ทุกวันอังคาร